แสงเทียนส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงเทียนส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาเทียนคงอยู่คู่คัมภีร์ แสงเทียนส่อง 2,000 ปี คัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน จงละนิวรณ์ภาวนา ว่าพุทโธ สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
ถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูสิริศิลวัฒน์ ประธานโครงการปฏิบัติธรรมที่เคารพอย่างสูง ขอกล่าวความเป็นมาเกี่ยวกับงานปฏิบัติธรรม ด้วยสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดอำนาจเจริญแห่งที่ 11 ได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ระหว่างวันที่ 14 ถึงวันที่ 23 ธันวาคม 2565 เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล และเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มาศึกษาธรรมะในภาคของการปฏิบัติ และนำหลักธรรมไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ในการดำเนินงานตั้งแต่เริ่มต้นมา ได้รับการสนับสนุนจากคณะสงฆ์และประชาชนในเขตอำเภอลืออำนาจ จากเทศบาลตำบลอำนาจ และพี่น้องพุทธศาสนิกชนในเขตจังหวัดอำนาจเจริญให้ความอุปถัมภ์ด้านภัตตาหาร น้ำดื่ม น้ำปานะ และยาสามัญประจำบ้านจากโรงพยาบาลลืออำนาจ อีกส่วนหนึ่งได้รับงบประมาณจากการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลอำนาจจำนวนเงิน 40,000 บาท ตลอดถึงผู้นำชุมชน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลอำนาจ อสม. และพี่น้องชาวบ้านอำนาจ ได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาช่วยทำภัตตาหารถวายแก่ผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรม ซึ่งในปี 2565 นี้ มีจำนวนผู้เข้าปฏิบัติธรรมทั้งพระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกา ทั้งที่อยู่ประจำและไปกลับ ร่วมทำวัตรสวดมนต์ฟังธรรม ดังนี้ พระภิกษุ 45 รูป สามเณร 4 รูป อุบาสก 16 รูปคน อุบาสิกา 60 คน รวมทั้งหมด 126 คน ในแต่ละวันมีประชาชนนักเรียนมาร่วมทำบุญตักบาตรในภาคเช้า โดยประมาณวันละ 350 คน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ขอความเมตตาจากหลวงพ่อได้มอบเกียรติบัตรแก่ผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมตามลำดับ และกล่าวปิดโครงการปฏิบัติธรรมประจำปี 2565 เป็นลำดับสืบไป ควรมิควรสุดแต่จะเมตตา ขอนิมนต์พระผู้แทนพระมานัตตะเข้ารับเกียรติบัตร เจริญพรโยมอาจารย์ด็อกเตอร์ภัคพร บุญเครา ผู้แทนคณะอุบาสกอุบาสิกาเข้ารับมอบเกียรติบัตร